สภาพผมที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่ก็คือเป็นสภาพผมก่อนที่ลูกค้าจะยืดผม ผมผ่านการฟอกมาแล้วสองรอบนะคะ ผมอ่อนแอมากๆเลย แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ายืดแล้วเป็นยังไง
อันนี้เป็นเคสยืดผมฟอกนะคะ ลูกค้าฟอกผมมาสองรอบสองรอบใช่ไหมคะ ที่ฟอกมาลูกค้ายืดยืดเอ่อฟอกมาเนาะฟอกมาสองรอบ แล้วก็มายืด นะคะ แล้วก็ทำสีครั้งสุดท้ายเมื่อประมาณสองอาทิตย์ที่แล้ว ใช่ไหมคะ ประมาณสองอาทิตย์เดี๋ยวให้ดูโคนนะคะ เห็นไหมโคนมันก็จะดำแค่ตรงเนี้ยนิดเดียว เนี่ยโคนโคนผมลูกค้าจะโผล่มาแค่นี้เองอะประมาณสองอาทิตย์ลูกค้าบอกว่าสองอาทิตย์นะคะ แล้วก็ทำสีปิดหงอกมาตลอดเลยนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นผลงาน ที่ภูมิใจชิ้นหนึ่งเลย เพราะว่าผมเขาเงามากๆค่ะ แล้วผมเป็นสปริงแล้วให้ดูนะคะ ปลายผมไม่มีช็อตเลยนะคะ ปลายผมสุขภาพดี ยืดผมฟอกเนี่ย หรือว่ายืดผมที่เสียทำเคมีผมเสียเนี่ยจะใช้เวลานิดนึง ต้องมีเวลาให้ช่างนะคะ ไม่รีบไม่ร้อนเนาะ นี่นะคะ ผมเงาเงางาม เงาแบบสุขภาพดีมากๆเลยนะคะ